ครับพี่เกียง
ครับ
ตอนนี้พี่เกียงจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนครับวันนี้
วัดชะลอครับ
วัดชลออยู่
อยู่ที่ตรงนนทบุรีนะครับ
อยู่จังหวัดนนท์นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจไงครับ
ครับ ศักศักดิ์สิทธิ์มากครับมีเป็นเรือหงส์ใหญ่สุดในประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
โบสถ์ตั้งแต่สมัยพุทธศักราชนะครับ สองพันสามร้อยนะครับ
ครับ สองพันสามร้อยโอ้โหกี่ปีแล้วครับเนี่ย
สองร้อย
สองร้อยกว่าปี
สองร้อยหกห้าปี
สองร้อยปีโอ
นะครับเป็นเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับที่นี่
้ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นอุโบสถ
ครับโอ้
รูปทรงเรือสำเภา
ตรงลำเภานะครับ
แล้วก็เป็นวัดที่มี
จะเห็นได้ชัดเลยหลวงพ่อดำนะครับ หลวงพ่อดำอยู่ศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็
อ๋อหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านแถวนี้จะมากราบไหว้
เป็นที่เคารพบูชานะครับ แล้วก็ผ่านมาก็จะมีของโบราณอยู่
ครับ ครับ
อยู่เยอะมากมายนะครับแล้วเวสด้วยนะฮะท้าวเวสสุวรรณด้วย
อืมครับ มีท้าวเวสด้วยงั้นเดี๋ยวเรารีบไปไหว้สักการะกันดีกว่าครับ
วัด วัดวัดชะลอนะครับ
วัดชะลอจังหวัดนนท์นะครับ
ก่อนนนทบุรี
ถ้าใครมาแถวนี้อย่าพลาดรู้สึกจะเป็นเส้นบางกรวย
ครับ บางกรวยบางกรวยเราเห็นชัดๆเลยนะฮะวัดเป็นเป็นวัดหงส์
บางกรวย บางกรวยไทรน้อย เป็น
เรือหงส์เรือหงส์ใหญ่ที่สุดเลยนะ
รูปเรือหงส์โอ้ลำใหญ่เห็นจากข้างนอกงั้นไปกันครับ
ด้านหน้านะ ไปนะ ไปครับ
ร่วมสร้างโบสถ์ได้นะครับระฆังใบละยี่สิบบาทนะครับ
ครับ
ใบ
เขียนชื่อ
อ๋อ
ยี่สิบ
วันเดือนปี
ยี่สิบใช่ไหมฮะ
ครับผมเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดตรง
แล้ว
เขียน
สองใบก็สี่สิบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสองใบละสี่สิบครับ
นั่นนะ โอเค
เขียนชื่อตรงตัวระฆังเลยนะครับผม
ตรง
อ๋อ
แขวนตรงด้านหลังนะครับอธิษฐาน
เราเขียนที่ระฆังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเขียนตรงตัวระฆังเออข้างนอกครับผม
ข้างในหรือนอก ข้างนอกนะ
ข้างนอกอ๋อแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับติดเสร็จแล้วก็
ทำบุญใส่
ครับ
อธิษฐานนะครับผมเคาะระฆังใบใหญ่ตรงกลางต้นระฆังสามครั้งนะครับ
อ๋อ
ใส่
ครับ
ปากกาเมจิกอยู่ด้านล่างครับใช่
นี่เลย
ได้ครับ
ครับใช่ได้เลย
ตกลงเรากี่ใบเนี่ย
สองใบสี่สิบบาทใบยี่สิบ
อ๋อ โอเค
อ่าเงินหยอดตู้ได้เลยนะคะอธิษฐานด้วยนะคะเงินสร้างโบสถ์นะคะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นของไหว้ท้าวเวสใช่ไหมฮะ
อ่า ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวหนูจะบอกวิธีเปิดทรัพย์นะคะ
ครับ จะได้เปิดทรัพย์แล้ว
หยอดตู้ได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ วางพานบนโต๊ะ เปิดน้ำถวายปู่ตั้งบนพานนะคะใส่หลอดด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเทียนเปิดทรัพย์นะคะ
ครับ
ได้ไปหนึ่งคู่นะคะ จุดคู่ที่ตะเกียง
ครับ
ปักคู่ที่กระถางธูปนะคะ
จุดธูป
จุดคู่ที่ตะเกียง ปักคู่ที่กระถางธูป
ครับ
ห้ามแยกเทียนเปิดทรัพย์เด็ดขาดนะคะพระพุทธเราจะแยกแต่ท้าวเวสเราต้องปักคู่นะคะติดกันนะคะ
อ๋อต้องอยู่คู่กันใช่ไหมอ๋อ อ๋อปักคู่กันครับ
เสร็จแล้วจุดธูปนะคะคาถาบูชาปู่อยู่บนโต๊ะ
ถาบูชาครับ
ว่าคาถาบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วนะคะปักธูปเสร็จแล้วถือผ้าแดงผูกที่กระบองปู่ตรงกลางค่ะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใช้กระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์มือถือในการเปิดทรัพย์
อ๋อ
เอ่ยชื่อนามสกุลของเราขอบารมีปู่เวสสุวรรณเปิดทรัพย์เปิดโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือนะคะถือขวามือเราวนรอบกระบองปู่มาที่ซ้ายมือเราค่ะเก้ารอบ
ครับ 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 อ๋อ วนรอบ
พี่อยู่ฝั่งนู้นวนฝั่งนี้นะคะเก้ารอบ
อ๋อ
มาซ้ายมือนะคะเก้ารอบ
อ๋อส่วนเป็นซ้ายมือใช่ไหมวนถึง
ถูกต้องค่ะรอบที่เก้านะคะ เปิดกระเป๋าวางบนมือข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งลูบจากกระบองปู่ลงมาใส่กระเป๋าเรา
ครับ ครับ
แล้วก็ขอพรปู่ครับเปิดทรัพย์แล้วกลับไปขอบารมีปู่ให้ผมร่ำรวยมีโชคมีลาภ
อ๋อ รวยนะ
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองขอได้เลยนะคะ
ครับ
ให้อยากบนบานศาลกล่าวปู่บนได้เลยด้วยน้ำแดงธูปแดงเทียนแดงผลไม้แดงนะคะ เปิดทรัพย์แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ
งานใหญ่โชคใหญ่ อ่าหนูแนะนำให้บนละครลำเด็กนักเรียนจะมาประจำที่นี่เสาร์อาทิตย์
ว้าว อื ม เสาร์อาทิตย์
ยกละสองร้อยนะคะบนได้เลยค่ะสำเร็จแน่นอนนะคะ
ยกละสองร้อย ได้ฮะ
เปิดทรัพย์ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ เพราะว่าในกระบองปู่เต็มไปด้วยมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์เวลาวนเราจะรู้สึกเองโดยอัตโนมัตินะคะสาธุค่ะรวยๆเปิดน้ำนะคะจุดเทียน
อืม อ๋อจะรู้สึกเองครับ เริ่มขนลุกแล้วครับ ขอบคุณครับ ครับ
จุดธูป
ครับ
ผูกผ้าแดง เปิดทรัพย์ด้วยกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์มือถือค่ะ
อ๋อ ได้ครับ โอ้ คนเยอะเลย น้ำแดง คือ เทียน เทียนสอง เทียนสองนะครับ เทียนต้องไว้คู่กันนะ เมื่อกี้เขาบอกต้องคู่กันห้ามแยกนะ ถึงจะโชคลาภดีนะครับ เทียนแล้วก็ธูป เทียนต้องปักคู่กันห้ามแยกนะครับ
ว่าคาถาบูชาปู่
เทียนสอง
เทียนมาปักก่อนที่
เทียนปักก่อน เทียนปักก่อน อืม คู่กันนะฮะ
เทียนปักปักเทียนเสร็จแล้วก็ เอาธูปไปอ่านถวายคาถาเลยธูปไปอ่านเสร็จ
อ๋อต้องไปอ่านก่อนนะ เอาอ่านคาถาก่อน เอ้าดอกกุหลาบด้วยลืม ติเลย กี้นะครับเกือบผิดสูตรนะที่ยังต้อง
ต้องไหว้เก้าดอกดอกกุหลาบ
ต้อง ดอกกุหลาบเก้าดอกด้วยดอกกุหลาบอ่าท้าวเวสท่านจะชอบสีแดงโอ้คนลุกเลย อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันนาภัทภูริโตเวสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุขอให้แฟนๆรายการเที่ยวฟินกินทั่วไทยเฮงๆรวยๆนะครับท่านครับ ทุสาธุ บองครับกระบอง
พันกระบอง
พันกระบอง นี่ฮะพันกระบองของท้าวเวสนะขนลุกเลย
ครับ
อ๋อ เริ่มรวยแล้วฮะเขาให้วนนะครับเก้ารอบนะครับวน ให้วนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ที่ ที่กระบองนะฮะเรียกทรัพย์นะครับเปิดทรัพย์ วัด ชะลอนะครับวัดชะลอจังหวัดนนท์มาได้ครับผม